สวัสดีครับ พบกับผมสุดใจนะครับ ท่องเที่ยวสุดใจแบบพอเพียงครับผม วันนี้ก็จะมานี่ครับบริเวณตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของเขื่อนบางวาดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบันไดที่ขึ้นมา ไหว้ ตาโต้นะครับ ข้างล่างก็เป็น พื้นที่เขื่อนครับ นี่ข้างบนก็ขึ้นมานะครับ พื้นที่สูงครับผม ครับพอเราเดินขึ้นมาก็ อยู่ข้างบน ข้างบนนี้ก็เป็นหลาตาโต๊ะนะครับ ครับเดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับผม โอ้ ช่วงนี้ก็ฝนตกครับ ช่วงนี้ก็ฝนตก เขาก็แฉะ ชุ่มด้วยน้ำครับผม บันไดขึ้นค่อนข้างจะลื่นครับ นี่ครับ จุดข้างในครับผม ก็ขึ้นมาไหว้ได้ครับผม ถ้ามาเที่ยวที่เขื่อนบางวาดก็ต้องขึ้นมา ครับผมมาไหว้ จุดธูป บูชาครับผม มาขอพรได้ครับ นี่ครับเป็นบริเวณครับผม ข้างในก็เป็นหลาครับ นี่ครับ ชม นี่ครับป้ายชื่อครับผม มาบูชาได้ครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ ศักดิ์สิทธิ์ครับผม เกี่ยวกับบริเวณเขื่อนบางวาดครับ นี่ครับผมก็ได้จุด ธูป จุดเทียนครับผม ให้โชคดีโชคดีครับ ขอพรจากท่านครับผม นี่เป็นบริเวณรอบข้างครับผมเป็นป่า ล้อมรอบ ข้างล่างก็เป็น เขื่อนบางวาดครับผม ที่กักเก็บน้ำครับผม เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างครับผม เดี๋ยวลงไปดูหน้าเขื่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ ครับผมนี่ก็เป็น ประตูทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือเข้าได้สองฝั่งครับผม นี่ก็เป็นทางเดินขึ้นหลาตาโต้ครับ นี่ครับเป็นทางเดินขึ้นไป เดินขึ้นสบายครับ เป็นบันไดเป็นขั้นเป็นขั้นครับผมเดินขึ้นเรื่อยๆก็ ถึงครับ ถ้ารีบก็เหนื่อยครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้ก็มีผู้คนมาออกกำลังกายครับ เป็นบริเวณ ล้อมครับผม วิ่งจดกันเป็นวงกลมครับ พื้นที่ตรงนี้ น่าสนใจครับผม อีกหนึ่งพื้นที่ครับ เป็น เขื่อนบางวาดครับผม พอช่วงเย็นๆคนก็เยอะครับ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วง สักประมาณเกือบเที่ยงครับ ผู้คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ครับ เดี๋ยวไปดูตรงเขื่อนเลยครับ วันนี้ก็บรรยากาศไม่ค่อยดีครับ วันนี้ก็มีฝนตกพรำๆครับผม มีฝนตกลงมาครับ นี่ก็เป็นถนนโล่งเลยครับ พอช่วงเย็นๆก็ผู้คน มาออกกำลังกายมาเตะตะกร้อเล่นบอล ตีแบดครับผม หลากหลาย บางคนก็มาปั่นจักรยานครับ นี่ครับบริเวณ ปกติตรงนี้ก็น้ำจะขึ้นมาเต็มหมดครับ แต่พอช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงหน้าแล้งครับผม หน้าแล้งน้ำก็ขึ้นยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ อีกหนึ่งพื้นที่ครับน่าสนใจครับผม นี่ก็เป็นที่เขื่อนบางวาดครับผม กักเก็บน้ำของภูเก็ตนะครับ ที่ชาวภูเก็ตได้ใช้น้ำกันครับ เพราะช่วงนี้เขาก็ต้องรีบกักเก็บน้ำเพราะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนครับ ก็มีฝนตกมาครับผม นี่ฝนก็เริ่มตั้งเขาใหม่แล้วครับ นี่ครับอีกประตูฝั่งหนึ่งนะครับ อยู่ด้านข้างอยู่ อันนี้ก็เป็นเสาวัดระดับน้ำครับผม ช่วงนี้น้ำก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ นี่ก็เป็นบริเวณหน้าประตูครับ หน้าประตูคน เข้ามาเดินออกกำลังกายมาวิ่งกระออกกำลังกายนะครับ จุด กลางน้ำของเขื่อนครับ ก็ปลาก็เยอะครับผม มีปลาตัวใหญ่ ก็ช่วงนี้ก็ยังมีผู้คนมาเดินออกกำลังกายครับผม มาดูวิวครับ ก็ยังมีคนมาเดิน ชมวิวอยู่ครับ นี่ก็ตรงเป็นหน้าเขื่อนกลางเขื่อนนะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่เป็นฝั่งข้างๆของเขื่อนครับ เป็นถนน ล้อมอีกจุดหนึ่ง ที่ไปจดกันก็มันมีประตูเข้าสองประตูนะครับที่เขื่อน เราเลือกเข้าได้ทั้งสองฝั่งครับผม เข้าฝั่งไหนก็ได้ เดี๋ยวจะพาไปดูประตูอีกฝั่งหนึ่งครับผม เป็นทางเข้าอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็อยู่ตรงโน้นนะฮะ ที่เขาสร้างไอ้นั้นไว้ เดี๋ยวพาไปชมครับ เดี๋ยวเราชมฝั่งนี้ก่อน โอ้ มีปลาตัวใหญ่ขึ้นครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาอะไร ขึ้นใหญ่มาก เป็นบริเวณจดเลยครับ กว้าง พื้นที่กว้างครับผม ไปถึงตรงโน้นเลย เวลาเราวิ่งออกกำลังกายก็วิ่งเข้าประตูฝั่งโน้นครับ วิ่งไปถึงตรงช่วงกลางเลย ไปจดช่วงกลาง เป็นระยะไกลครับผม ไอ้ตรงนี้ก็มาจัดวิ่งมาราธอนบ่อยครับ ของ นายกทางภูเก็ตครับ จัดกิจกรรมบ่อยครับ ปั่นจักรยาน วิวสวยครับ ผมเข้าไปข้างในก็มีป่าล้อมรอบ เป็นระยะทางที่ ไกลใช้ได้ครับ นี่ครับดูระยะพื้นที่ของหน้าเขื่อนนะครับ ก็เป็นระยะที่ไกล ช่วงเย็นๆก็ น่าสนใจครับผม อีกหนึ่งพื้นที่น่ามาออกกำลังกายครับ เป็นระยะไกลครับ มองสุดสายตาเลยครับ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งครับผม นี่ผมอยู่ช่วงกลางๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ประตูเข้าอีกฝั่งหนึ่งครับผม ไปดูฝั่งโน้น ฝั่งโน้นก็สวยครับ แต่ว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สั่นกระดิ่งให้ด้วย นี่ก็เป็นถนนอีกข้างล่างนะครับ ข้างล่างของเขื่อน นี่บริเวณข้างล่างครับ นี่ก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งครับผม ทำได้สวยงามครับผม บริเวณเขื่อนบางวาดครับผม เป็นที่ ออกกำลังกายครับ มาวิ่งมาเดินออกกำลังกายได้มาปั่นจักรยานได้ครับผม เป็นพื้นที่ที่สูงครับ ข้างบนแล้วก็ อีกหนึ่งที่ว่าเขามาวิ่ง จุดบนครับผม พอมองข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็มันจะเป็น ที่กักเก็บน้ำครับ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันครับ นี่ก็เป็นประตูอีกฝั่งหนึ่งครับ ประตูจะเข้าได้สองฝั่งครับผม รถกำลังวิ่งขึ้นมาครับ นี่เขาก็ปิดไว้ไม่ให้รถยนต์เข้าไปครับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไป ก็เป็นพื้นที่เดินออกกำลังกายครับ นี่ครับเดินสำรวจดูครับ นี่เป็นประตูฝั่งแรกครับผม ก็เป็นที่วัดระดับน้ำ จุดใหญ่ครับ คือถ้าว่าน้ำขึ้นเต็มก็คือ สบายใจได้ครับ ที่กักน้ำเราใช้ได้ตลอดปี แต่ถ้าว่าน้ำยังลดอย่างนี้ก็ สถานการณ์ก็น่ากลัวครับผม อาจจะเกี่ยวกับพวกภัยแล้งครับ นะครับจุด เด่นของเขื่อนบางวาดครับผม อันนี้ก็ผู้คนก็มานั่งเล่นครับ ถ่ายรูป ทำกิจกรรมครับผม ข้างๆก็ก่อสร้างได้สวยงามครับ เดี๋ยวก็ไปชมบริเวณข้างในครับผม นี่ครับสัญลักษณ์ของเขื่อนบางวาดนะครับ นี่ก็คือเรามาถึงเขื่อนครับผม ที่เขื่อนบางวาด ข้างๆก็เป็นขั้นบันไดครับ เป็นที่เข้ามาข้างในครับผม บริเวณล้อมรอบครับ มีต้นไม้ครับผม เป็นเขื่อนขนาดใหญ่ครับ นี่ก็ยังอยู่ในบริเวณของเขื่อนบางวาดครับผมเป็นที่กักเก็บน้ำ แต่ช่วงนี้ก็คือน้ำยังแห้งครับผม นี่ยังไม่ลอยเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ดูดน้ำหรือว่าอะไรสักอย่างปกติ ก็คือถ้าน้ำเต็มก็ต้องลอยขึ้นครับ นี่ก็เป็นบริเวณโซนข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นท่อส่งน้ำดูดมาจากข้างนอกครับผม ดูดน้ำเข้า แต่ช่วงนี้มัน น้ำก็ไม่มีที่จะดูดเข้าครับผม น้ำก็ค่อนข้างจะน้อยหน่อย ปกติถ้าเข้าหน้าฝน คือพื้นที่น้ำก็คือต้องเต็มครับแถวนี้ ช่วงนี้น้ำ แล้งครับ บริเวณล้อมรอบ ข้างเขื่อนครับผม พามาสำรวจดู ระดับน้ำครับ ช่วงนี้น้ำก็ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับ มองไปก็ยังเห็นเนินทรายตรงกลางครับ น้ำไม่มากเท่าไหร่ นี่ก็จุดข้างบนครับ เดี๋ยวจะพาลงไปดูข้างล่างครับผม สำรวจดูข้างล่างหน่อย นี่เป็นขั้นบันไดลงครับผม บันได สำหรับไว้ทำกิจกรรมครับผม เวลาลอยกระทงก็ลงตรงนี้ตรงบันไดนี่เลย เอากระทงลงมาลอยบนน้ำครับผม นี่ครับบริเวณข้างล่างเลย ตอนนี้ผมก็ลงมาข้างล่างเลยครับผม ให้ดูบรรยากาศใกล้ๆชิดเลยครับ น้ำยังน้อยครับช่วงนี้เดือน เดือนเจ็ดครับผม เดือนเจ็ดฝนตกก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ยังไม่ค่อยตกหนัก โอ้ปลาตัวใหญ่ขึ้นครับ มีปลาตัวใหญ่ด้วย กระโดด เห็นหางปลาเลยครับ นี่ก็เป็นจุดวัดม่านน้ำครับผม วัดระดับน้ำ น้ำก็คือยังขาดเยอะเลยครับ ช่วงนี้เราก็ต้องช่วยกันประหยัดน้ำครับผม ถ้าเราไม่ประหยัดก็สถานการณ์น่ากลัวครับ น้ำยังขาดเยอะ น้ำยังขึ้นยังไม่ถึงครึ่งเลยครับตอนนี้ น้ำยังลดระดับเยอะอยู่ครับผม ดูบริเวณรอบข้างครับผม เป็นเขื่อนขนาดใหญ่ครับ พื้นที่กว้าง ด้านข้างก็เป็นภูเขาล้อมรอบครับผม สี่มุมเลยครับ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่สวยครับผม สวยงามเขื่อนบางวาด ถ้าว่างก็เข้ามาชมได้ครับผม เขื่อนขนาดใหญ่ของภูเก็ตครับ ตั้งอยู่ในเขตของ กะทู้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมวิวข้างบนครับผม บรรยากาศรวมๆข้างบน ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม สำหรับวันนี้ท่องเที่ยวเขื่อนบางวาดนะครับ ผมท่องเที่ยวสุดใจแบบพอเพียงก็วันนี้ก็คง บ๊ายบายครับผม ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณมากครับ